บุ๋มไม่ปล่อยผ่านเจอมิจฉาชีพ อายุแค่นี้ทำได้ขนาดนี้น่ากลัวมาก คนแบบนี้ไม่ควรอยู่ในสังคม จากสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ท่ามกลางเหล่าดาราคนดังหลายคนต่างยื่นมือช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ เช่นเดียวกับบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีจับมือทีมงานช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียว แต่จู่ๆก็เจอกับมิจฉาชีพหลอกให้ช่วย โดยเธอออกมาโพสต์เตือนผ่านอินสตาแกรม แอทบุ๋มปนัดดา ระบุว่าเตือนทุกมูลนิธิและดาราทุกท่าน ถ้าเจอเคสที่คุณสงสาร แต่ไม่แน่ใจให้ส่งมาถามได้นะคะ เพราะการทำงานขององค์กรทำดี เราช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก สนับสนุนคนทำดีและกำจัดคนชั่วค่ะ และที่และพี่จะไม่ปล่อยผ่านเพราะสิ่งที่น้องและครอบครัวทำคือมิจฉาชีพค่ะ น้องคนนี้ได้เข้ามาใน ไอ จี และเขียนข้อความมาขอความช่วยเหลือ พวกพี่มีทีมรับเรื่องและตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ว่าทำไมเจ้าของบ้านเช่าใจร้ายจัง ทำไมไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแล แล้วเป็นโควิดแบบนี้จะไปอยู่ที่ไหน อันตรายเข้าไปอีก แต่ด้วยการทำงานของ แฮชแท็ก องค์กรทำดี ที่ทำกันมาเกือบสิบปี ที่ผ่านมาเราไม่เคยพลาด เพราะเราโทรเช็ค เราส่งคนไปดู และเราพยายามแก้ปัญหาให้จบทุกเคส ไม่เน้นการช่วยด้วยเงิน เพราะเงินที่บริจาคจากทุกคนมีค่า ต้องใช้ให้ถูกต้องที่สุด ทีมงานได้มีการพูดคุยกับหนู หนูยังส่งมือถือให้แม่ที่เล่าเรื่องเดียวกับหนู เราจึงขอทางพยาบาลใจดี ย้อย ที่ฟังเรื่องราวก็ตกใจ นั่งรถไปร้อยกว่าโลเพื่อไปช่วยดูน้องและพ่อที่บ้าน ระหว่างนั้นหนูเริ่มลบรูปบ้านที่ส่งมา ลบ location แต่ทีมงานเราแคปไว้หมดแล้ว พอไปถึงทีมงานตามหาก็ไม่มี ไปหาในโรงพยาบาลสนามก็ไม่มี คุณพ่อที่ชื่อนี้หาผู้ใหญ่บ้านให้ประกาศตามหาบ้านนี้ก็ไม่มี ตัวเจ้าหน้าที่เองก็กังวลเพราะไม่มีคนเป็นโควิดในหมู่บ้าน ถ้ามีก็ได้นอนโรงพยาบาลดูแลอย่างดี สืบไปสืบมาบ้านน้องไม่มีใครเป็นโควิดสักคน บ้านก็บ้านของตัวเอง แถมเป็นญาติผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละ แต่หนูดันปลอมชื่อ ผู้ใหญ่บ้านเลยจำไม่ได้ ผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่เลยเรียกเข้าไปคุย เมื่อคืนน้องอ้างว่ามือถือโดนแฮ็กตั้งแต่ ห้า สิงหาคม และไม่เคยขอเงินองค์กรใดๆ แต่เบอร์บัญชีแม่หนูที่หนูส่งมามันหลอกกันไม่ได้หรอกนะคะ และเท่าที่ทราบ หนูไม่ได้ทำครั้งแรก บางทีที่บางที่ที่เคยให้เงินหนูไป หนูไปล้มแพะกินอย่างสนุกสนาน และหนูก็ทำอีก และทำกันทั้งครอบครัว อยากจะบอกว่าหนูอายุแค่นี้ หนูยังทำได้ขนาดนี้ หนูน่ากลัวมากเลยนะ สุดท้ายนี้พี่อยากจะบอกหนูว่าพี่เป็นคนใจดีมากๆ แต่พี่ไม่อยากโง่นะลูก อย่าทำร้ายคนใจดีด้วยความโลภและเห็นแก่ตัว คนแบบนี้ไม่ควรอยู่ในสังคม ซึ่งพบว่าหนิงปณิตาก็โดนเหมือนกัน ออกมาคอมเมนต์ว่าข้อความแบบนี้ได้เหมือนกันเลย